สวัสดีจ้า วันนี้ยายจอยมาแต่งตัวออกขายลูกชิ้นนะจ๊ะ
ดูช่างก่อน
ดูช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าแบบยังไงอะ หัดแต่งเหรอ
ซ้อมแต่ง
ซ้อมแต่งไว้ แต่งให้พี่สาววันแต่งงานจ้า วันแต่งงานพี่สาวเลยแต่งให้ยายจอยดูก่อน แต่งขายลูกชิ้นเบาๆนะจ๊ะเนี่ย วันนี้แม่ค้าสวยเป็นพิเศษจ้า ปกติยายจอยไม่เคยหวีผมเลยเด้อ แป้งเปิ้งไม่เคยทาลูกค้าบอก ทำไมแม่ค้าหน้าดำจัง แม่ไม่อะไรหน้าดำปี
วันนี้สวยเลย
แม่ไม่คนอื่นก็สวยๆ แก้มแดงๆ ปากแดงๆ วันนี้สวยนะจ๊ะ
ธรรมชาติ ทั้งมันโดนครูแซวหนูทุกวันเลยแม่บอกว่าทำหน้าเนี่ยธรรมชาติเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาทุกวันเลยนะปากก็ซีด
เหรอ
หนูไม่ได้ทาอะไรไปโรงเรียนเลย
วันนี้แม่ค้าจอยสวยนะจ๊ะ ยายจอยสวยนะ แม่ค้าลูกชิ้นจ้า ใครสนใจมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ
ส่งไลน์มาซื้อก็ได้จ้าอุดหนุนทางโทรศัพท์ก็ได้นะ
วันนี้แม่ค้าสวยเด้อ นานๆได้แต่งหน้าทีนึง
โอนแล้วก็เลี้ยงเด็กๆก็ได้จอย
ฮะ
ใครสนใจอุดหนุนน่ะทำบุญน่ะเลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรสั่งไอ้จอยได้
ใช่ วันนี้ยายจอยสวยเป็นพิเศษนะจ๊ะ เคยเห็นแต่ยายจอยหน้าเขียวๆ ปากดำๆ วันนี้รู้สึกตัวเองว่างามเป็นพิเศษเลย
สวยสวยสวยอยู่แล้ว
ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไม่เป็นไร
เสื้อตัวเดิม รู้สึกว่างามกันทั้งนั้นเลย สนใจมาอุดหนุนลูกชิ้นยายจอยได้นะจ๊ะ ทรงผมก็งามเห็นบ่ แม่ค้างามใหญ่แล้ววันนี้ ดูช่าง
ช่างทำสุดฝีมือค่ะวันนี้
ดูจ้าดู แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งจ้า ดูทรงผม ยิ่งกว่าไปออกงานอะไรนะ
อีเวนต์
อีเวนต์เหรอ
งานอีเวนต์
งามงาม ยายจอยมาแล้วจ้า วันนี้งามนะ ชมตัวเอง ปกติจะหน้าดำตลอดวันนี้ มีช่างแต่งหน้า ส่วนตัวด้วย
หน้าเกาหลีแล้วนะท่านแต่งหน้าเกาหลีสั่งตรงมาจากเกาหลี
ดูดิช่างก็หน้าเกาหลีเห็นไหม
แล้วมาถ่ายตอนเขาไม่แต่งหน้าด้วยนะ
อุ้ยปอยไม่แต่งก็น่ารัก
กันซีน เขาเรียกกันซีนนะมันนะ
ถ่ายตอนตัวเองสวย
สั่งมาจากเกาหลี
ช่างบินมาจากเกาหลีนะจ๊ะ วันนี้งามเด้งามงามงามแม่ค้า
แม่โชว์พูดอังกฤษสักคำหนึ่งกับช่างนี้
เสียดายยายจอยพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
เขาแล้วไป
เออ
เขาแล้วไป
ใช่ปะวะ
หลานบอกว่า
มันน่าจะแบบว่าม้วนตรงปลาย
ไปหาผัวฝรั่งสักคนพูดไม่เป็นเด้
ใช่ม้วนตรงปลาย
เอาเครื่องนั้นมันมาอุ่นเครื่องรอเลยนะเปิดสัก
ดูทรงผมกินขาดแล้ววันนี้ยายจอย สวยงามพระราม8จ้า
มันจะมีแบบว่าเพชรที่ติดติดติดมาด้วย
วันนี้ลูกค้าเยอะแน่เลย
มันไม่มีอ่ะ
งามเด้งามเด้ แม่ค้าลูกชิ้นปิ้ง ปิ่นทองแลนด์ยายจอยมาแล้วจ้างามเด้วันนี้ แค่นี้ก่อนจ้า
เดี๋ยวให้ถ่ายเบื้องหลังด้วยนะตัดต่อคลิปเอาคลิปมาตัดต่อกันที่ไอจอย
เดี๋ยวไปตั้งร้านลูกชิ้นก่อนเด้อ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ทรงผมก็สวย
ผมต้องดูข้างหลัง
แม่ค้าสวยเกินไปไหมเนี่ยวันนี้
ทำไมมันไม่ออกมาให้พี่เห็น
สวยแล้วแค่นี้สวยแล้วปอย จ้าบ๊ายบายก่อนจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
แม่ไม่ต้องหนีบไปเลยเนี่ย
คลิปนี้สวย